ผมนะครับ สวัสดีนะครับโอ้ยปวดตาแห้งวะนะครับวันนี้พาไปเบิ่งเขาใส่ ดักปลาไหลนะครับ ดักปลาไหลดักปลาไหลมื้อนี้เดี๋ยวเขาเอา อาหารปลาไหลก่อนเขาเฮ็ด ผมก็บ่เคยนะ คนคนเมืองเนาะ อีหลีเด้นี่เดี๋ยวสิเบิ่งเขา อาหารเขาเอาหยัง อาหารปลาไหลก็เป็น กระปูบ่
ปู
โอ้ไหวมึงใส่กระปูตั้งหลายตัวไหม โอ้ย
ปูซอสหอย
เอาเห็ดกินแหวงเอ้ยปลาไหลกินซอสหอยน้ำบ่ ฮะ
กินเบิด
ตำก่อนตำก่อนค่อยใส่
เออมันก็ฟงตีล่ะบาดนี้ ปลากระปูหลายตัวแม่งตีกินก็สิแซ่บเว้ย แม่งตำกระปูแม่ ใส่ตำบักหลายอย่างผงชูรสก็ใส่น้ำมันหอยก็ใส่
มีหอดพริก
เออมีหอดพริกโอ้ขอทาขอทาครับเดี๋ยวเราไปเบิ่งเด้อวิธีเขา ว่างดักปลาไหลว่างอย่างใดแม่เขาเอาท่อแป๊บมาไหมเดี๋ยวไปเบิ่งผมก็บ่เคยใส่ดอก แต่ก่อนก็มีแต่ ขุดเอาเนาะเอาเบ็ดแล้วย้อนเอา โอ้อันนี้พ่อครัวเลยครับเบิ่งโอ้ จับสากก็บ่เป็นตะเป็นบ่เป็นนะเนาะ โอ้ตายตายตาย อันนี้ อันนี้เขาเอิ้นว่าบังบังลั่นเด้อครับนี่นี่ครับผม ไปใส่ปลาไหล
อันนี้เอิ้นแมคโคร
เอออันนั้นเอิ้นไมโครไอ้เรา อันนี้ไปใส่บังลั่นหรือไปส่งของอะ
บอ
อ๋อแม่นบ่ได้ส่งของกันบ่
บอ
โอ้บอกคนข้างหลังนี่แม่งอันตรายบ่แนมกล้องเลยว่ะ
มาเบิ่งสิบล้อ มาเบิ่งสิบล้อ
ถือของมาบ่วะ
บ่เคยเห็นสิบล้อเบิ่งสิบล้ออยู่
บ่โอ้ยครับก็ มาเบิ่งเขา กูนึกว่ามึงสิใส่มุงสระนั่นไหม อ๋อนี่ผมมาใส่มุงสระน้อยเนี่ยนะ
ทำเลมันอยู่นี่
บ่ บ่เคยเห็นเนาะ แต่ก่อนก็มีแต่เอาเบ็ดแล้วย่อน ปากหูย่อนย่อน เอาปลาไหลโอ้สมือพัฒนาแล้ว นั่นสิแหละคนบ่เคยได้อยู่บ้านนอกดนกลับมาอยู่ มันก็โดนแล้วเว้ย โอ้นี่บังลั่นโอ้ เออครับเหมาะเหมาะอยู่เว้ย เหมาะเนาะ เขาทาอยู่แม่นเขามาใส่หรอไหว
บอ
ฮะ
ยังยังยัง
เอาใส่ใส่จังซี่บ่
ยัดเข้าไป
อ๋อยัดเข้าไป
ยัดเข้าไป แล้วก็ทาปาก
แล้วไปล่นอยู่ข้างล่างพุ่นนะ
แมน
แล้วแค่นี้มันจะเอาอยู่ปะไหลมันดันออกบ่ได้บ่
บ่ได้
บ่ได้
อ่าเขาก็ทาปากมันเนี่ยจักหน่อยปั๊บ
เออให้มันหอม
แมน
ลงได้บ่
ใส่ก็ใส่เลย
ไอ้มันมันจมมึงหรือบ่ เอาแนวนอนแค่นั้นเอง
ใช่แล้ว
ต้องเอาคือบ่จอปากหูมาเลยปะ ฮะ
เดี๋ยวมันก็เจอกลิ่น
เดี๋ยวมันจะเจอกลิ่น มันก็เอาถุงลงไปน้ำเนาะ โอ้
ล้าง
เอาเหม็นคือบ่ปลาร้าเลย
ปลาร้า
สมัครเถอะ
ไม่เข้า
ฮะ
ปลาร้าจะไม่เข้า
มันมันบ่แม่นแบบเน่าแบบสดๆนั่นบ่
ใช่
อ๋อมันเป็นของที่หมักไปแล้วมันบ่หมัก มันก็ใส่ใกล้ๆกันนี่สินะ โอ้โอ้ว่ามึงจมเนี่ยมึงลงไปไง บ่ลงเด้ เปียก นายแบบนะครับทีมงานสอกินเกลี้ยง กินแต่น้ำบะขามเสมอเสมอพวกนี้ซุ่มนี่ น้ำบะขามนี่กินดีขนาดเลยเว้ย
ไป
ตำเครื่องใส่ มันคือบ่แสบปากบ่ว่าปลาไหลวะ มึงใส่หยังใส่เบ็ดหยังนี่
เตี้ยเตี้ย
ใส่เบ็ดหยัง เบ็ดหยังวะ
ตาม
โอ้ขอทาเว้ยโอ้มันยอน เบ็ดอันนั้นขาดนี่วะคุณ นะครับเบิ่งที่ใส่
ว่างใส่ที่ซื้อนี่ละ เดี๋ยวมันก็เข้ามาเอง
อืม
ตกไว้หน่อยๆ เบ็ดบักห่าน
ใส่เสร็จแล้ว
ใส่สามหลังพอ
ทีมงานสอกินเกลี้ยงนะครับ
ระวังฝน
เดี๋ยวมืออื่นมาเบิ่งตอนเช้าครับผม ว่า สิชวดปีฉลูขานเถาะมะเร็งมะลงมะเร็งมะเร็งมะสงมะเสง นะครับเดี๋ยวมืออื่นมาเบิ่ง เฮ้ยอย่าลืมไปตามมาเบิ่งเนี่ยแล้วถ่ายวิดีโอลง YouTube แมงบ่ตามมาวิดีโอกูบ่จบเด้ สวัสดีตอนเช้าครับผม โอ้เห็นหน้าบ่เนาะนะ มื้อนี้มาเบิ่งบางลั่นนะครับผมเมื่อวานใส่ไว้ นะครับ สิได้เอียนบ่เนาะอ้าวเดี๋ยวแปลกันเอียนนี่ก็คือปลาไหลครับ ลองเหยื่อบ่ อันนี้ใส่บังแรกเมื่อวาน เบาหรือหนักวะ เบาหรือหนัก
นี่เบาหวิง
เบาวิ่ง
พลาด
พลาด
บางแรก เตา
โอ้นกอย่างวะ นกเจ้าอ่ะ เบาวิว
น่ะตัวนี้ เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยอะไร
ได้แล้วครับ
ได้แล้วบ่
ครับ
ไหนเบิ่งแหน่ แนมเห็นบ่วะ เออสั่นดิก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 อยู่ อันนี้ถือครับตัวหนึงนี่
เรียบร้อยครับผ่านเหยื่อ
ผ่านโอ้ผ่านเนี่ย
สูตรปรุงเครื่อง
ไงเติบเติบได้
พอกิน
พอกินนี่ละ
เนี่ย
อ๋อแมงไอ้เบ็ดนี่ว่ะ
<laughs> อ่าเบิ่งบังนี่ จะโดนไหม
ว่างแบบไหนวะ
นั่นแหละ เห็นปะ
เออเห็นละ
โดนหรือเปล่า
เบาชิบหายเลยวะ
เบาแสดงว่า พลาด
โอ้บ่ได้บ่โดนบ่โดน
โดนไหม
บ่บ่โดนซ้ำ
อ่า
เบาวิวเลย โอ้ยบ่เป็นหยังได้ตัวหนึง
อืม
ได้ตัวหนึงเอาไปเฮ็ดหยังไม่หยังกินวะ ครับผม มาใส่บังลั่นนะครับผม บังลั่นนะครับมาใส่เอียนเอียนเนื้อปลาไหลครับผมนะครับตอนนี้ไปได้บ่ได้ครับผม ยากครับเดินทางบ่ได้โควิด รอบสองเริ่มระบาดแล้วครับ ตอนนี้ก็ ยังไทยได้ไทยแม่งหมดเลยเนาะครับจังไทยก็ฝากกดติดตามนะครับนะครับผม ขอบคุณครับ